เดี๋ยวเราและทีมนะครับจะมากินอาหารตรงนี้แต่ข้างหน้าผมเห็นว่ามันมีวิวที่สวยมากเลย โอ้สวยจังข้างหน้าเป็นอ่าวป่ะครับ เดี๋ยวเราไปดูอ่าวก่อนเดี๋ยวค่อยกลับมากินข้าว หนึ่งสอง สุดท้าย
ใช่
เราก็มาสุดทางอ่าขอมือมดหน่อยเล
เออ
ย คุณผู้ชมครับความสวยเนี่ย มันมีความสวยของธรรมชาติเรามองยังไงก็สวยนะอย่างน้ำลด
สวย
น้ำลดก็สวยอีกแบบหนึ่งแล้วก็ถ้าเกิดน้ำขึ้นก็สวยอีกแบบหนึ่งเพราะว่านี่ พี่สอง <laughs> น้ำขึ้นรีบตักพี่สองบอกว่านี่คือคอกหอยใช่ไหมเยี่ยมเลยสวยมากครับลองดูดิครับสุดลูกหูลูกตาหมดเลยอะแล้วเมื่อกี้มีอันนึงคือเรา เวลาเรามาเป็นกลุ่มแบบนี้ผมว่าความเจ๋งก็คือว่ามันรวมตัวกันได้เหมือนเหมือนชื่อมดจริงๆอ่ะ พลังเล็กๆของรถเล็กๆแบบนี้
ความสามัคคี
เราไปที่ไหนก็ไปได้อ่าแล้วเรามารวมตัวกันดูยังไงก็ดูสวยเดี๋ยวถ่ายรูปดีกว่าอ่า แล้วก็โพสต์ลง Instagram Facebook นะ มาเดี๋ยวใครถ่ายแต่กล้องนี่ถ่ายแล้วกันเนาะ มาเลยมือมดหน่อยแล้ว ชื่อร้านเรือเรือแลเล อร่อยมากครับ
อร่อยยังไงครับพี่บ๊วยอร่อยขึ้นตายังไงครับ
ถามต้องถามพี่สองว่ารสชาติเป็นไงครับพี่สอง
อร่อยขึ้นตาอย่างนี้เลยครับ
โอ้ ยอร่อยขึ้น เห็นไหมเห็นไหม รสชาติความอร่อย อร่อยขึ้นตาเลย อ้าวพวกเราอิ่มไหมขอเสียงพวกเราชาวมอญหน่อยแล้ว
เราจะไปเที่ยวกันไปทัวริงกันต่างจังหวัดนะครับ เราก็มาเซตความพร้อมของจักรยานบรอมตันนะครับว่าเราต้องเซตอะไรบ้างจุดหลักๆก็คือเป็นระบบขับเคลื่อนนะครับ ชุดเกียร์นะครับมีชุดเกียร์ แล้วก็ระบบขับเคลื่อนแล้วก็ระบบเบรกนะครับทั้งหมดไฟ หน้าหลังเราต้องพร้อมนะครับมีไฟมีไฟหน้ามีไฟหลังยางลมทุกอย่างนะครับ ต่อไปก็จะเป็นอุปกรณ์เครื่องมือนะครับอุปกรณ์สำคัญที่ก็คือที่ขาดไปนั่นคือ เอาอย่างนี้ก่อนเลยครับยาง มียางนอกนะครับแล้วก็จะมียางในตัวงัดยางนะครับหนึ่งชุดนะครับประแจเบอร์ สิบเบอร์แปดเบอร์สิบห้านะครับแล้วก็มีประแจหกเหลี่ยมต่อไปก็จะเป็นอุปกรณ์ยังชีพอุปกรณ์หลักๆก็จะมีแก้วน้ำนะครับ เอาให้เบาอย่าให้หนักครับเพราะว่ามันจะเป็นภาระในการขน การขนย้ายนะครับ มีแก้วน้ำมีจานมีช้อนมีเตานะครับมีอุปกรณ์มีเต็นท์ นะครับมีเต็นท์ อ่าเป็นเครื่องนอนถุงนอนอยู่ในนี้นะครับต่อไปก็คือจะเป็น ชุดเครื่องมือชาร์จอุปกรณ์สื่อสารทั้งหมดเราก็ต้องมาแพ็คอยู่ในกระเป๋าใบนี้ทั้งหมด กระเป๋าใบนี้นะครับจะมาเสียบอยู่ด้านหน้า นะครับ อยู่ด้านหน้าย้ายของทุกอย่างมาอยู่ในกระเป๋านี้ ส่วน อุปกรณ์อีกสองถุงนี้เราจะไว้ข้างหลัง นะครับจะมาอยู่ข้างหลังลักษณะแบบนี้แล้วก็จะมีสายรัด รถพร้อมนะครับอุปกรณ์พร้อม เราก็ต้องหันมามองตัวเราคือร่างกายของเรานะครับ warm up ร่างกายพักผ่อนให้เพียงพอนะครับ ในเมื่อรถพร้อมคนพร้อมอุปกรณ์พร้อม เราพร้อมลุยกันเลยครับ
อ่าอ่า อ่า อ่า อ่าน่ากลัวอ่า อ่า อ่า ยอดเป็นไงโจ้หนักว่าหนัก
อ่าแสงนะบุย
โหอาฟิตมากเลยอ่ะ สุดยอดอารู้เปล่า ผมอยากคุยมากเลย
อ่าคุยกันได้
แต่ หายใจไม่ค่อยทัน สุดยอด นี่ปั่นยาวๆเรื่อยๆเลยอะ
ครับผม
วันนี้หลายอารมณ์มากนะอาเนาะ
ครับผม
แดด
แดดร่มละดี
ฝน แดดฝน อิ่มโอสุดยอดอ่ะ ผมผมเห็นอันหนึ่งที่ในในกลุ่มของอาเนี่ยชัดมากเลยกลุ่มมดของอาเนี่ย
ครับผม มันมีหลายอาชีพฮะ
มีหลายอาชีพมากเลยอ่ะ
แล้วก็มีหลายอายุด้วยครับ
โอ้
ถ้ารถติดในกรุงเทพจักรยานใช้เวลาน้อยกว่า
สิ่งที่ผมได้จากการที่ผมปั่นจักรยานเยอะๆแบบนี้มันเหมือน เราอะเราอะ เรามีเส้นสมมุติ ว่าเราไหวแค่ไหนมากกว่า
ครับผม
จริงๆแล้วศักยภาพหรือขีดความสามารถของร่างกายของเรา มันไปได้มากกว่านั้นอีก แล้วอย่างเริ่มมาตอนนี้มียี่สิบกว่าคันอาทำกิจกรรมอะไรบ้างครับ
อ๋อส่วนมากผมใช้ชีวิตประจำวันฮะ แล้วก็ถ้าว่างผมก็ ไปปั่นเอาระยะเยอะ
อาจักรยานใช้ชีวิตประจำวันปั่นไปไหนบ้างอา
ๆขี่ไปทำงานนะ
อ่าจากไหนครับ
ในกรุงเทพนะฮะ
จากอารี
จากอารีไปอโศก
อาทำงานอะไรครับ
อ๋อก็ไปถ่ายละครถ่ายหนังเนี่ยครับ
อ๋อ ตอนนี้งานงานหลักๆอาคือถ่ายละคร
ถ่ายละครอย่างเดียวฮะ ก็ก็เยอะแล้วทำมากกว่านี้ก็ไม่ไหว อยากใช้เวลาส่วนตัวฮะจักรยานก็มาขายของที่เราชอบฮะ
แล้วก็เปิดร้านจักรยาน โอ้ ฟังเป็นชีวิตที่มีความสุขมากนะ
ครับผมว่าสังคมจักรยานเป็นสังคมที่โอเคนะใช้ได้นะ
ผมไม่เข้าใจไหม
แล้ว มันเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่กันเนี่ยนะฮะ
อืม
ในผมเคยเห็นทริปที่ขี่ ขี่ทางไกลแล้วแข่งขันกันเนี่ย มีบางคันประสบอุบัติเหตุ
อ๋อ
ยางตรงยางแตกคนที่แข่งมาเจอเขาก็หยุดจอดช่วยกัน
เออ
เขาไม่ได้หวังชัยชนะอย่างเดียวฮะ
เออ
ก็ความเป็นเพื่อนมันสูงครับ
เออ
เอาขึ้น
อ๋อสบายแล้ว คุณผู้ชมครับพักคุยแป๊บหนึ่งเพราะว่าผมปั่นแซงอาแล้ว <laughs> นุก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  แล้วเวลาอาทิตย์หนึ่งเงี้ยเรานัดเจอกับกลุ่มเรา ยังไงครับ
คือมันไม่แน่นอนนะถ้าใครว่างก็มา
อ๋อ
อย่างที่มาเนี่ยบอกล่วงหน้าวันเดียวฮะก็ยังรวมได้ขนาดนี้ฮะ
เหรอ แล้วทุกคนก็มาแล้วแบบ
ใครใครมาก็มา ใครว่างอยู่ได้แค่ไหนก็แค่นั้นไม่ว่ากัน
ยิ้มแย้มแจ่มใสบางคนนี่ก็ไปบ้างแล้ว
ครับผม
มีธุระได้แค่ครึ่งวัน
พอมีธุระก็ไปก่อน
แต่ก็ยังมานะ
ก็ยังมาครับ
ความน่ารักคือยังมา เดี๋ยวข้างหน้าจะมีโครงการฟาร์มทะเลตัวอย่างตามพระราชดำริ น่าสนใจเดี๋ยวเราแวะนิดนึงเนาะ ซ้ายมือนะครับคุณผู้ชมเป็นนาเกลือนะครับ บ้านของพี่ทำนา ทำนา ปลูกข้าวทุกเมื่อน้องก็ทำนาเกลือขายเกลือไว้ซื้อข้าวกิน บ้านของพี่อยู่ที่กาฬสินธุ์ส่วนตัวอยู่พินอยู่สมุทรสาคร ว้าว วู้ คุณออแกนครับในฐานะที่คุณออแกนเป็นผู้หญิงคนเดียว ผู้หญิงคนที่สองสองคนเนาะแต่ผู้หญิงที่สวยที่สุดในทริปนี้ คุณถามตลอดเลยว่ากี่โลแล้วกี่โลแล้วทำไมครับทำไมต้องคอยเช็ค กิโลเมตรตลอดเวลาครับ
มันเหนื่อยอยากถึงเร็ว
นี่นี่นี่ฟังผู้รู้
ๆอ่ะ
เวลาคนที่ปั่นจักรยานแล้วคอยเช็คว่าเมื่อไหร่ถึงมันจะเหนื่อยแบบนี้ทำ
ค่ะ
ครับผม
ไงถึงไม่เหนื่อยครับเคล็ดลับ
อ๋อพี่สองก็บอกผมไว้บอกว่า
พี่สองนี่นะครับ
ฮะ
พี่สองที่แกเจ้ากี้เจ้าการ คือจัดการทีมกองถ่ายของเราให้ได้
พอเขาเป็นเป็นหัวหน้าทีมครับผม
สุดยอดมาก
ต้องฟังไว้ครับ
ขอบคุณพี่สองมากครับต่อครับ
คือพี่สองบอกว่า ไม่ต้องไปคิดถึงระยะเรื่องระยะทาง
อ๋อ
ก็ เอาเวลาเป็นหลัก
ถ้างั้นถาม
แต่ก็ไม่ต้องไม่ต้องกำหนดว่าจะอีกกี่นาทีถึงแต่ว่าเมื่อไหร่ก็เมื่อนั้น
งั้น งั้นถามพี่สองเลยเคล็ดลับปั่นจักรยานให้ไม่เหนื่อยครับพี่สอง
อย่านับกิโล อย่านับกิโลครับ
เมื่อกี้นับ
อย่านับ
ขี่ไป
มาตลอด
ระยะ
เรื่อยๆครับธรรมชาติเชื่อพี่
อ่าฮะ
มันต้องถึงอะ
เอาเอารอบเอารอบเราเราไหว เอารอบขาเราไหวหัวใจเราทำงานดี
เดี๋ยวแกนต่อไปนี้เดี๋ยวในฐานะเป็นโค้ชสอนเขาหน่อยครับว่าที่จะปั่นไปอีกสามสิบโล จะถึงเนี่ย
หาดเจ้าสำราญ
หาเจ้าสำราญ ออกแกนคุณจะปั่นแบบไหนครับ
ผมว่าถ้าใช้เกียร์เป็นมันก็ช่วย
ใช่เมื่อกี้เมื่อกี้น้องใช้เกียร์
ช่วยเรื่องแรงได้เยอะ เปลี่ยนเกียร์บ้างไหมครับ
หนักไป
ขี่ม้านี่ถามตลอดเลย พี่สองเมื่อกี้เราขี่มากี่กิโลแล้วคะเดี๋ยวเราต้องไปอีกกี่กิโล
ต้องให้พี่สองประกบ
เคยเห็นไหมชีวิตแบบนี้ที่เราถามเมื่อไหร่จะเสร็จงานเมื่อไหร่เสร็จงานเมื่อไหร่เสร็จงาน
เอ้ยถ้างานงานไม่เคยงานไม่เคย
หรือ ลองดูลองดูจริงๆลองดูจริงเวลามีระบบถ้าเราคิดแบบนี้
โอเคโอเค
มันทำให้ตัวเราเครียด จริงๆแล้วผมเห็นโอ้เห็นเลยว่าตัวเราอ่ะทำให้ตัวเราเป็นโรคเอง โรคที่เกิดจากความเครียดต่างๆเนี่ย
อยู่ปัจจุบันครับ
อ่าต่อไปนะจ๊ะอยู่ปัจจุบันได้นะจ๊ะ
อยู่กับปัจจุบันค่ะ
โอแกนเห็นเหนื่อยแล้ว ไม่ไหวแล้วแกน ขอร้องฉันก็ร้อง โอเคไป
ไปต่อ
community ของเรานี่นี่มีเด็กด้วยน่ารักมากเลยอ่ะ
ดาฮอนน้องดาฮอน
น้องอะไรนะ น้องอะไรนะ
ดาฮอนดาฮอน
ดาฮอน
น้อง
น้องน้อง
ชื่อทำไมถึงชื่อดาฮอนนะ
ชื่อจักรยาน
น้องโดมเนี่ยขี่จักรยานดาฮอนครับ
น้องโดมคือเพื่อพ่อคุณพ่อที่มีหนวดเขาๆ
ใช่
ที่เหมือนโจรเนี่ยนะครับ
ใช่ครับเหมือนคุณโจร
ครับ
ปั่นจักรยานนะครับอยู่ระยะหนึ่งครับ ก็มีลูกชื่อ
เอาก่อนหน้านี้แต่งงานไม่มีลูกครับแต่งกี่ปีครับอ่าฮะ
ไม่มีลูกครับ
แต่งงานมาหกปีไม่มีลูกก็เลย
แล้วอยากมีไหม
อยากมีค่ะแต่ไม่มีเอง
แล้วไม่ไปทำกิฟต์ไม่ทำอะไร
มัน มันไม่ไหวมั้งคะแพงไป
ทำไมถึงมีลูกได้ตกใจ
อ่าเพื่อนชวนปั่นจักรยานก็ปั่นกันอยู่ประมาณสักอืมเดือนหนึ่ง อาทิตย์หนึ่งก็ประมาณเสาร์อาทิตย์ประมาณเดือนหนึ่งเดือนเดือนสองเดือนครับ
ปั่นทั้งคู่
ใช่ค่ะกันทั้งคู่
ครับปั่นทั้งคู่ อ่าแล้วก็มีทำกันบ้านบ้าง
ทำฝั่งนี้ดีกว่า
รายการนี้เริ่มเอกแล้ว
แล้วไงต่อครับแล้วไงต่อ
ก็พอนั้นปุ๊บก็ แบบมีน้อง
น้องมาเลยใช่ไหม
<laughs> มีมีมีน้องค่ะมีน้องมา
น้องมา
เห็นไหมเอออันนี้เป็นมิติ
ปั่นจักรยานดาฮอนครับ
ปั่น
ใหม่
ใช่
จักรยาน
พอลูกออกมาตั้งชื่อว่า
ปันจาก ดา
ดาฮอนเลย
ปั่นจักรยานยี่ห้อดาฮอน
จักรยาน ดาฮอนครับ
คุณผู้ชมไม่ต้องไปซื้อตามนี้นะครับแค่ปั่นจักรยานนะครับ
ยี่ห้ออะไรก็ได้
ยี่ห้ออะไรก็ได้นะเออ